แกมเห็นว่าดูผอมมาก
<laughs>
ผอมมาก
พี่จี้ หัวพี่จี้อะค่ะ
เอาออกมา
ก็ออกกำลังกายเยอะอะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้มีถ่ายแบบด้วยก็เลยต้องฟิตนิดนึง
ทำไม
เป็นเพราะเราลดอาหารด้วยไหมเกี่ยวไหมครับ นี่มองตรงโลก
จะเซ็กซี่เหมือนคราวที่แล้ว
ก็อาจจะมีเซ็กซี่บ้างอะค่ะ
ไม่ได้ลดอาหารหนักใช่ไหมครับพี่เจนนี่
ไม่ค่ะออกกำลังกายเยอะ
ออกกำลังกายยังเน้นท่ายากอยู่ไหมคะ เห็นโหนเหินไง
เออ
ไม่ค่ะไม่ตอนนี้ช่วง burn
คือตกลงรับแล้วใช่ไหมคะกับนิตยสารเล่มนี้ที่จะถ่าย
ถ่ายไปแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ
เป็นเซ็กซี่
พฤศจิ
เซ็กซี่ไหมครับพี่
นิดนึงค่ะ ฝากด้วยนะ
คือฮาไหมครับพี่
ก็นิดนึงอะค่ะ
เยอะขนาดไหนครับเยอะขนาดไหนเออ
สวยงามค่ะ
เห็นว่าในไออินสตาแกรมอะพี่มันมีรูปของพี่เจนนี่ที่ใส่ชุดสีเขียวอะครับแล้วแหวกอกมันมีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ให้ไม่ดี
แหวกแต่ว่าไม่มีอกเลยค่ะ
เรารู้สึกเสีย self ไหมครับพี่
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะก็เป็นคนไม่มีอยู่แล้วอะค่ะ
มีคิดอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยไหมคะพี่
จ๋า
คิดอยากจะทำ off size อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้อ
แต่ก็ไม่เสีย self อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ไม่อะค่ะก็ไม่มี
พี่เจนนี่คะช่วงนี้เห็นเรารับงานอีเวนต์ถี่เหมือนจะ make money ไปเที่ยวไว้
ใช่ค่ะก็นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาทิตย์หน้าแล้ว
ที่ไหนคะ
จ๋าที่เดิม
ที่เดิมไปยาวที่ไหนคะ
ยังไม่ทราบเลยอะค่ะ
เหมือนเมื่อตอนวันเสาร์มีชื่อเราไปร่วมงานแฟชั่นโชว์แต่ว่าเหมือนแบบมี
จ๋า โหวันนั้นเหนื่อยมากเลยอะ
ไปแต่ว่าเราไม่
ถ่ายเมื่อเช้าวันนั้นถ่ายรายการตอนเช้าอะค่ะอ่าฮะแล้วก็ไม่ได้ไป
แต่เหมือนคนมองว่าเป็นเพราะพี่ท็อปไปกับภรรยาอะไรเงี้ยเลยไม่ไป
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวค่ะ
คือเป็นการ cancel กระทันหันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพราะเจนนี่บอกว่าเจนนี่คงไปไม่ทันแล้วรถวันนั้นมันฝนตกแล้วรถติดด้วยอะค่ะ
ล่าสุดพี่ท็อปเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วค่ะพี่เจนนี่ได้มีส่วนตัวได้มีโอกาสคุยกับพี่ท็อปหรือยัง
ยังเลยค่ะอือหือ
เจนนี่ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นพรีเซนเตอร์ของ
จ๋า
เม
เมเบลีนเป็นค่ะ
เป็นอยู่
เมเบลีนนิวยอร์ก
เป็นต่อแล้วค่ะ
ตอนนี้เหมือนน้องเบลล่าเขามาเป็นแบบอีกตัวหนึ่งใช่ไหมมันมีคนแบบว่าเฮ้ยเหมือนน้องเขาแบบทำยอดไม่ดีเท่าเราเลยมันเป็นการกลายเป็นกระแสเปรียบเทียบกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จ๋า จริงว่าไม่อะค่ะจริงๆก็เหมือนกับน้องอาจจะเหมาะสมกับอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบอะค่ะ
อันนี้คือเราเป็นตัวเป็นพรีเซนเตอร์ห้ลัก
แป งใช่ค่ะ
เป็นไงบางคนแบบจับโยงเรากับเบลล่าอีกแล้วเรื่องกระแส
<laughs> จริงๆก็เป็นปกติอะเนอะเวลาแบบมีงานก็มันก็ต้องแบบมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เจนนี่ก็ไม่ได้ซีเรียสก็คือทำหน้าที่ของเจนนี่ให้ดีที่สุดอะค่ะ
เหมือนว่าทางแบรนด์จะแบบว่าให้เรารับของน้องไปเลยอะไรเงี้ยเพราะน้องทำยอดไม่ดีคือไม่เอาน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกค่ะอ่าฮะ
ค่ะ
เพราะว่า
พี่เจน
จ๋า
ถามถึงเรื่องหลังจาก Begin Again มาแบบละครสี่เรื่องเลยปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อารมณ์
แบบละครเยอะมาก
เละไปหมดแล้ว
เนาะ
เออ
ก็เยอะค่ะเยอะจริงๆก็
ทำไมถึงแบบ
จริงๆจะบอกว่าเป็นปีแรก
ที่รับเยอะขนาดนี้
ที่เยอะมาก ด้วยความบังเอิญด้วยอะค่ะ
คือเหมือนหลายคนบอกเอ๊ะแบบ ตั้งใจแบบทำอะไรหรือเปล่าทำไมต้องทำรับสี่เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตั้งใจจริงๆแล้ว ก็เอาเจนนี่ก็ทำงานให้เยอะดีกว่าค่ะ
นี่คือ7 วันเลยนะคะสี่
7 วัน เกือบเกือบ7 วันนะคะแต่พยายามไม่ให้7 วันเพราะว่าเดี๋ยวเหนื่อย
ความพร้อมฟิตขนาดไหนที่ยงแบบโอ้ยหนาแน่นขนาดนี้
โหมละครเออ
ก็พร้อมนะ <laughs> จริงๆก็พร้อมมาตลอดนะคะแต่ว่าบางครั้งเวลาเรารับอะไรเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเหมือนกับทำเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบเราก็จะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทำให้ดีทุกๆอันในระยะเวลาเดียวกันพร้อมๆกันให้ดีที่สุดอะค่ะ
ไม่ดี
อืม
แต่ไม่ได้มีแบบซ้อนกันวันต่อวันเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหม
น่าจะยังอะค่ะ
น่าจะยังไม่ได้เปิดเป็นจริงเป็นจัง
ซึ่ง
ใช่
อีกสามสี่เรื่องนี่คือแต่ละเรื่องคือคนละแนวหมดเลยทั้งผีเอ่ยเออทั้งดราม่าเอยอะไรหลายอย่าง
ตอบเอง
แองจี้
ใช่ค่ะก็จริงๆก็จะคนละแนว comedy ดราม่า
อ่า
แล้วก็หงก็จะเป็นแนวแบบแอคชั่นดราม่าบู๊ค่ะ
เออ ถือว่าปีหน้าจะได้เห็นเจนนี่ทุกแบบ
ทุกวันไหม
ทุกรูปแบบ
เออ ทุกวันไหมคะจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ยังค่ะ
เจนนี่7 วัน
ค่ะ
เออสร้างสถิติใหม่
แล้วเรื่องหัวใจแล้วครับพี่เจนนี่เป็นไงบ้างครับ
ถ้างานจะเยอะขนาดนี้ก็เอางานดีกว่าค่ะ
หนุ่มเจสันแล้วครับพี่
ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวไปเจออเมริกา
เห็นในไอจีมี
เห็นบอกจะพาเขามาด้วย
อ๋อไม่ได้พาเดี๋ยวเขามาเอง
เออ
ค่ะ
เห็นเรียกแทนว่าสมิธตี้ด้วยที่ในไอจีไปตอบเขา
ก็จริงๆมันก็เหมือนกับแบบเป็นฝรั่งแบบที่รักอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้พัฒนาเป็นแฟน
ยังค่ะ
มีลุ้นไหมครับคนนี้
ก็เป็นเพื่อนสนิท
มีลุ้นไหมครับคนนี้
ก็ยัง ต้องดูไปเรื่อยๆอะค่ะแต่นี่กลัวว่าแบบเดี๋ยวทำงานเยอะๆแล้วไม่มีเวลาให้ใครอะและยิ่งแบบ long distance มันแบบ มันลำบากอะ
พี่เจนนี่คะขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติพี่เจนนี่ไปอเมริกาอย่างนี้แล้วแก๊งนางฟ้าเขามีทัวร์ที่จะไปเกาหลีแล้วพี่เจนนี่จะกลับมาทันไหมคะ
เขาไปเกาหลีแล้วเหรอ
เขามีแผนไว้ว่าจะไปเกาหลีกัน
ใช่ไม่รู้เรื่อง
คุยกันไว้
ไม่เอา
อ๋อเหรอคะไปเพราะฟินป่ะ
ไป
เพราะฟินเพราะฟินขายฟินนิดนึง <laughs> ไปเพราะฟินหรือเปล่าคะไม่มั่นใจ
ไม่รู้เขาบอกว่าจะรวมตัวกันครบแก๊งเลย 7 คน
เขาน่าจะไปเพราะฟินนะคะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ตัวเราจะมีโอกาสตามเขาไปไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเจนนี่ว่างก็คือไปอะค่ะแต่ไม่เห็นเขาพูดอะไรกับเจนนี่เลยนะ
เพราะว่าทริปนี้รู้สึกว่าพี่คริสหอวังเขาจะเป็นตัวตั้งตัวตีเลย
น่าจะไปเพราะว่าสินค้าของแก๊งมากกว่า
แต่ไม่ได้ไปเที่ยวส่วนตัวใช่ไหม
ยังโหนี่กว่าจะรวบรวมตัวกันนี่แบบลำบากมากอะ